มองถูก ทุกข์คลาย มองอะไร ให้เห็นเป็นครูสอน มองไม้ขอนหรือมองคน ถ้าค้นหา มีสิ่งสอนเสมอกัน มีปัญญา จะพบว่าล้วนมีพิษ อนิจจัง จะมองทุกข์หรือมองสุข มองให้ดี ว่าจะเป็นอย่างที่เรานึกหวัง หรือเป็นไป ตามปัจจัย ให้ระวัง อย่าคลุ้มคลั่ง จะมองเห็น เป็นธรรมดา มองโดยใน ให้มันสอน จะถอนโศก มองเยกโยก มันไม่สอน นอนเป็นบ้า มองไม่เป็น จะโทษใครที่ไหนมา มองถูกท่า ทุกข์ก็คลาย สลายเอง มองอะไร ให้เห็น เป็นครูสอน มองไม้ขอนหรือมองคน ถ้าค้นหา มีสิ่งสอนเสมอกัน มีปัญญาจะพบว่าล้วนมีพิษ อนิจจัง จะมองทุกข์หรือมองสุข มองให้ดี ว่าจะเป็นอย่างที่เรานึก หวัง หรือเป็นไป ตามปัจจัย ให้ ระวัง อย่าคลุ้มคลั่ง จะมองเห็นเป็น ธรรมดา มอง โดยใน ให้มันซ่อน จะถอนโศก มองเยกโยก มันไม่ซ่อน นอน เป็นบา มองไม่เป็นจะโทษใคร ที่ไหนมา มองถูกท่า ทุกข์ก็คลาย สลาย เอง